สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะลูกกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการเรียนรู้เล่มนี้นะคะเตรียมสอบเข้าป.1 นั่นเองค่ะลูกถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะนำหนังสือขึ้นมาแล้วทำไปกับคุณครูแม่หนูเลยค่ะเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า53นะคะคำสั่งขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพที่ถูกต้องทางขวามือหาคู่ที่สัมพันธ์กันนะคะข้อที่11นะคะลูกแมวนะคะคู่กับอะไรเอ่ยคู่กับปลานะคะอาหารของพี่แมวก็คือปลานั่นเองค่ะเรามาดูนะคะถ้าเป็นช้างน่าจะคู่กับอะไรเอ่ยอาหารของช้างคืออะไรเรามาสังเกตภาพสีภาพนี้ถ้าลูกคิดว่าภาพไหนคืออาหารของช้างให้ลูกกากบาทได้เลยค่ะจากนั้นข้อที่12ค่ะ ถนนคู่กับรถ นะคะแล้วภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ค่ะเด็กๆสังเกตภาพนะคะแล้วคู่ของเขาน่าจะเป็นภาพไหนคะให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วกากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่13บ้านนะคะคู่กับ คนนะคะแล้วถ้าเป็นภาพนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ข้างล่างนี้นะคะคือภาพอะไรเอ่ยค่ะแล้วน่าจะคู่กับอะไรคะเด็กๆมาสังเกตภาพด้านนี้นะคะสีภาพนี้ภาพไหนเอ่ยกากบาทได้เลยค่ะ ข้อที่14ดอกไม้คู่กับแจกัน ค่ะภาพนี้ภาพอะไรคะลูก แล้วเขาน่าจะคู่กับภาพอะไรนะคะลูกมาสังเกตภาพแล้วกากบาทได้เลยค่ะข้อที่15เมฆ นะคะเมฆฝนนะคะคู่กับร่มค่ะแล้วลูกมาสังเกตภาพนี้ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะแล้วสิ่งที่เขาจะคู่กันน่าจะเป็นภาพไหนเอ่ยให้ลูกกากบาทได้เลยค่ะจากนั้นเปิดหน้าถัดไปนะคะ ค่ะจากนั้นให้ลูกเปิดหน้าถัดไปนะคะคือหน้าที่54นะคะคำสั่งขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพที่ถูกต้องทางขวามือหาคู่ที่สัมพันธ์กันค่ะเช่นเดิมนะคะข้อที่16ค่ะให้ลูกสังเกตภาพนะคะเด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ยค่ะแล้วด้านในเป็นภาพอะไรคะค่ะถ้าสลับกันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วลูกมาสังเกตภาพนี้ค่ะมีสามเหลี่ยมแล้วมีอะไรอยู่ข้างในคะถ้าสลับกันลูกคิดว่าน่าจะเป็นภาพใดให้ลูกกากบาททับได้เลยนะคะ ข้อที่ 17 ค่ะ มีวงกลมกับสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าสลับที่กันจะได้ภาพแบบนี้ แล้วลูกมาสังเกตภาพนี้ค่ะ เป็นภาพอะไรคะ สองภาพนี้ ถ้าสลับตำแหน่งกัน ลูกคิดว่าจะได้ภาพไหน ให้ลูกกากบาทได้เลยนะคะ ข้อที่ 18 ค่ะ สังเกตภาพนะคะ แล้วถ้ากลับภาพนะคะ จากสีเขียวนะคะ กับสีส้มนะคะ จะได้ภาพนี้ แล้วลูกมาสังเกตค่ะ ภาพนี้คือสี่เหลี่ยมกับภาพสีเขียวด้านล่างนี้นะคะ คือสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ถ้าเราสลับที่กันนะคะ ลูกคิดว่าจะเป็นภาพไหนค่ะ กากบาทได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 19 ค่ะ มีสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดเส้นข้างในนะคะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะ ยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราสลับลายกันสลับภาพนะคะ จะได้ภาพแบบนี้ค่ะ เช่นเดิมค่ะ ภาพนี้นะคะ สองภาพนี้สลับที่กันนะคะ สลับลายกันจะเกิดอะไรขึ้น จะได้ภาพไหน ให้ลูกกากบาทได้เลยค่ะ ข้อที่ 20 ค่ะ เรามาสังเกตภาพนะคะ มีวงรีนะคะ แล้วก็มีวงกลมอยู่ด้านใน พอเขาสลับตำแหน่งกันนะคะ จะกลายเป็นภาพนี้ค่ะ จากนั้นให้ลูกมาสังเกตภาพค่ะ สองภาพนี้ สลับตำแหน่งสลับที่กันแล้วจะได้ภาพไหน ค่อยๆดูไปนะคะ แล้วกากบาทภาพที่ถูกต้องค่ะ จากนั้นเปิดหน้าถัดไปนะคะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้า 55 นะคะ คำสั่งขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพที่ถูกต้องทางขวามือ หาภาพที่หายไปนะคะ เรามาสังเกตข้อที่ 21 นะคะลูก มีดินสอนะคะ แท่งยาวแบบนี้ แล้วก็มีดินสอค่ะ แท่งที่สั้นลงมานะคะ แล้วลูกคิดว่าภาพที่หายไปน่าจะเป็นดินสอแท่งไหนนะคะ มาสังเกตภาพที่ 1 2 3 ลูกคิดว่าภาพไหนให้กากบาทได้เลยนะคะ ข้อที่ 22 ค่ะ มาสังเกตแก้วน้ำนะคะ ลักษณะน้ำที่อยู่ในแก้วเป็นอย่างไร ให้ลูกดูนะคะ แล้วภาพที่หายไปกับภาพที่ 3 นะคะ เอ๊ะ ภาพตรงกลางนี้น่าจะเป็นภาพไหน ให้ลูกมาสังเกตค่ะ 1 หรือ 2 หรือ 3 คะ กากบาทได้เลยค่ะ ข้อที่ 23 ค่ะ มาสังเกตดอกไม้นะคะ แต่ละดอกนะคะ แล้วดอกที่หายไปลูกคิดว่าน่าจะเป็นดอกไหนเอ่ยนะคะ ดูที่ 1 2 3 ค่ะ ถ้าลูกมั่นใจว่าภาพไหนให้ลูกกากบาทได้เลยนะคะ ข้อที่ 24 ค่ะ เอ๊ะ ภาพอะไรเอ่ยที่หายไปนะคะ แล้วก็มีภาพส้มใบใหญ่ๆ ส้มอีกใบมีขนาดแค่นี้ ลูกคิดว่าขนาดที่หายไปน่าจะเป็นขนาดไหน 1 หรือ 2 หรือ 3 คะ กากบาทได้เลยค่ะ ข้อที่ 25 นะคะ ขวดนมนะคะ แล้วก็ที่หายไปก็น่าจะเป็นภาพขวดนมที่มีขนาดแบบไหนคะ มาสังเกตน้ำในขวดนี้นะคะ นมนะคะในขวดนี้ ลูกคิดว่าเป็น 1 หรือ 2 หรือ 3 คะ กากบาทได้เลยค่ะ จากนั้นส่งผลงานของลูกให้คุณครูทุกท่านด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ค่อยๆคิด ค่อยๆตอบแม่หนูนะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ รอชมงานของเด็กๆเสมอค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องการดูแลสุขภาพ การล้างมือนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ